ลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเนี่ยจะมารีวิวหนังสือนิยายให้กับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนั่นเองหนังสือนิยายเรื่องเนี้ยเป็นหนึ่งในหนังสือนิยายที่ถูกหยิบนำมาสร้างเป็นซีรีส์และจะ on air ในเร็วๆนี้แล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะทราบตามชื่อคลิปแล้วแหละว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะนั่นก็คือ NitiMan Society and Lover มนุษย์นิติสังคมและคนรักนั่นเองซึ่งวันนี้เนี่ยเรนก็จะมาเล่ารายละเอียดของหนังสือนิยายเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้ฟังนะครับว่าเฮ้ยเส้นทางความรักเนี่ยเป็นยังไงประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรหรอแล้วก็ความรู้สึกของเรนต่อหนังสือนิยายเรื่องนี้แล้วก็จะมีฉาก NC ที่เรนจะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วย ก่อนอื่นนะครับเรนจะให้รายละเอียดของหนังสือนิยายเรื่องนี้ก่อนละกันเผื่อใครที่สนใจนะครับแล้วก็กำลังลังเลอยู่จะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจด้วยหนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับจะชื่อว่า Man Society and Lover มนุษย์นิติสังคมและคนรักตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์นานานาลิสแต่งโดยชมัยเจมาในรูปแบบ2เล่มจบนะครับเนื้อหาต่อเล่มเนี่ยเกือบ300หน้าได้นะครับก็จะแบ่งเป็น18ตอนหลักแล้วก็6ตอนพิเศษมาในราคาชุดละ580บาททุกคนถือว่าไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับรูปเล่มเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับเพราะว่าก็จะแถมที่ค่าหนังสือมาให้เรา1เล่มต่อ1อันนั่นเองก็ดีงามมากๆเลยนะครับรูปเล่มเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะปกอะสวยมากดูสิแบบเฮ้ยน่ารักแล้วก็ละมุนแบบสดใสมากๆ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับเนี่ยนะก็จะเล่าไปทีละเล่มนะครับว่าเนื้อหาต่อเล่มเนี่ยเป็นยังไงการเดินทางต่างๆของพวกเขาคือเล่มแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนายเอกเป็นคนเล่าเรื่องคือเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครเป็นคนเล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยว่ามาทำให้เราเข้าใจตัวละครได้ดีมากๆคือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นที่นายเอกของเราครับที่ชื่อว่าจินนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์หนุ่มน่ารักสดใส friendly แล้วก็ขี้เล่นอยู่มาวันนึงเนี่ยก็ถูกผู้หญิงหักอกขึ้นมาซะงั้นซึ่งคนนั้นน่ะเขาจริงจังมากๆแล้วก็รักมากๆถึงขนาดให้เกียร์ซึ่งเป็นตัวแทนของชาววิศวะให้เลยอ่ะแบบเคยจริงจังมากๆจริงๆซึ่งคนที่ทำให้รักครั้งนี้พังอ่ะก็เป็นพระเอกของเรานะครับที่ชื่อว่าบีบอมผู้ชายมาดนิ่งไม่ค่อยยิ้มอ่ะแต่ว่าหล่อมากๆคือทุกคนเนี่ยจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาอ่ะหล่อกว่าเดือนมหาวิทยาลัยซะอีกและวันนั้นน่ะเหมือนจีนอ่ะก็จะโทรหาแฟนสาวนะคะซึ่งเป็นแฟนเก่าเนี่ยไปขอเกียร์คืนแล้วก็วันนั้นน่ะก็ไปเจอกับบีบอมเข้าไปพอดีก็เลยมีการแบบทะเลาะกันมีการคุยกันว่าเฮ้ยไม่มีปัญญาหาแฟนเองหรอซึ่งบีบอมก็บอกเฮ้ยไม่ได้เป็นแฟนกันนะเป็นเพียงแค่เพื่อนกันแล้วตอนเนี้ยเขาก็โสดด้วยแบบพูดเหมือนหยอกๆพูดแบบกวนๆนะครับแต่ว่าก็จริงจังแหละว่าเขาอ่ะก็โสดจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เจอกันบ่อยขึ้นนะครับพูดคุยกันบ่อยขึ้นด้วยความที่ทำงานของมหาลัยด้วยกันคือหน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่ก็จะมีการถ่ายรูปโปรโมทมหาลัยต่างๆพวกกิจกรรมต่างๆแล้วก็เล่นกีฬาแบบคล้ายๆกันอะเล่นฟุตบอลมีการแข่งขันต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ เพื่อนแบบกลุ่มเดียวกันน่ะไป hang out ต่างๆกันก็เลยทำให้รู้จักกันมากขึ้นแต่ช่วงนั้นน่ะก็ยังไม่ลงรอยกันเท่าไหร่จนหลังมาเนี่ยจินก็มารับรู้ว่าแท้จริงแล้วอ่ะแฟนสาวที่หักอกตนเนี่ยก็คือเป็นญาติของบีบอมซึ่งคนที่บีบอมชอบอ่ะก็เป็นจินนั่นแหละคือจินอ่ะพยายามแสดงออกหนักมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันแล้วแต่ว่าจินรู้สึกว่าเฮ้ยกวนเขาหรือเปล่าแบบเฮ้ยชอบเขาจริงๆหรอตัวเองอ่ะเป็นผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเป็นความสงสัยว่าเคยจะมาชอบเขาได้ยังไงเป็นผู้ชายเหมือนกันโน่นนี่นั่นก็คิดเยอะมากมายนะคะแต่ว่าบีบอมเนี่ยก็แสดงชัดเจนแล้วว่าชอบแล้วก็แบบจริงจังจริงๆตัวของจีนเองอ่ะจีนก็อนุญาตให้เขาเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองนะคือปากบอกว่าแบบไม่ได้จริงจังแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก็อนุญาตให้เขาจีบนะครับอนุญาตให้เขาเข้ามาหาแล้วก็มีแบบไปพักด้วยกันโน่นนี่นั่นก็จะเป็น moment ระหว่างเพื่อนที่แบบเกิดขึ้นที่ดีนะเรนว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนที่ดีจากตอนแรกที่แบบเฮ้ยเขม่งเขาไม่ชอบเขานู่นนี่นั่นก็แบบเริ่มเปิดใจให้เขามากขึ้นแต่เรื่องราวเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นก็ตอนที่บีบอมอ่ะหายไปคือบีบอมอ่ะอยากจะพักแล้วช่วงหนึ่งเพราะว่าจีบเขาแล้วเหมือนเขาอ่ะจะไม่สนใจแต่จีนเนี่ยเวลาบีบอมหายไปก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างในชีวิตอะขาดหายไปรู้สึกเหมือนเมื่อก่อนก็โทรหากันนะก็แบบทักแชทคุยกันก็แบบดูแลใส่ใจนู่นนี่นั่นในวันหนึ่งที่บีบอมหายไปก็รู้สึกว่าบางอย่างอ่ะแบบขาดหายไปรู้สึกมันทรมานจังเลยวันที่ได้เจอกันเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนคุยกันน้อยลงแบบมันยังไม่เติมเต็มอ่ะก็เลยทักไปหาเขาแล้วบีบอมก็โทรกลับมาแล้วก็เคยคุยกันซึ่งจินอ่ะต้องการให้บีบอมโทรหาเขาแบบแชทหากันคุยหากันปกติดูแลใส่ใจคือทุกสิ่งทุกอย่างแบบเหมือนแฟนกันเลยซึ่งบีบอมอ่ะก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดต้องการแบบนั้นอ่ะก็ต้องเป็นแฟนเขานะซึ่งจินก็โอเคก็ยอมตกลงก็ได้เหมือนตอนนั้นอ่ะเริ่มชอบกันไปแล้วไงก็เลยตกลงที่จะเป็นแฟนกันนั่นเองก็จบในเล่มแรกนะครับส่วนเล่มที่2เนาะก็จะเป็นเรื่องราวของพวกเขาหลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วนะครับบอกเลยนะครับว่าน่ารักมากแบบดีงามมากๆแล้วก็หวานมากๆคือเรื่องราวตอนที่เป็นแฟนกันอ่ะมันก็จะมีความไม่เข้าใจกันบ้างเนื่องจากบีบอมเป็นผู้ชายที่คลั่งรักมากคือหึงมากแล้วก็ห่วงมากแต่จีนเนี่ยจะเป็นผู้ชาย friendly แบบคุยไปทั่วนู่นนี่นั่นก็เลยเกิดความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ไม่เข้าใจกันยังไงก็จบลงที่การจูบแล้วก็บทรักสุดร้อนแรงนะคะจนผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเนาะก็จบลงได้อย่างแบบลงตัวแล้วก็ดีงามมากๆคือชื่อของพวกเขาอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันอยู่แล้วนะครับอย่างจีนในนิติกรเรียนวิศวกรรมอย่างบีบอมในวิศวกรแต่เรียนนิติศาสตร์นั่นเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วก็ชื่อของตัวละครอยู่แล้วมันก็เลยแบบน่ารักแล้วก็โรแมนติกมากทุกคนเรื่องนี้แบบเฮ้ยมันถูกลิขิตมาแล้วว่าพวกเขาอาจจะต้องเจอกันแล้วก็รักกัน ฉาก NC นะครับจะเกิดขึ้นในเล่มที่2ทุกคนในบทที่15นาที94ก็จะบรรยายความรู้สึกของพวกเขาหลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วอย่างที่เรนบอกไปนะครับว่าบีบอมเนี่ยจะเป็นคนที่ขี้หึงมากขี้หวงมากส่วนจีนเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่ friendly น่ารักสดใสแล้วก็คุยไปทั่วทำให้มีความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะจบลงที่บทรักสุดร้อนแรงก็คือฉาก NC ต่างๆนั่นเองบอกเลยนะครับว่าบีบอมเป็นผู้ชายที่คลั่งรักมากแบบ คือยอมให้แฟนเจ็บอะเลือกกับการที่ตัวเองแบบจะต้องทนไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็คือแบบใส่ไม่ยั้งทุกคนแบบเผ็ดมากแบบดีงามมากคืออยากจะให้ทุกคนอะไปหาอ่านกันบอกเลยว่าเป็นการบรรยายที่ดีมากๆคือเรื่องนี้บอกเลยนะคะว่าเส้นทางความรักของพวกเขาอะมันน่ารักมากๆอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยฉาก NC มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันได้รับการเติมเต็มจริงๆแสดงความเป็นเจ้าของจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันจริงๆแบบ น่ารักอะ มาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจกันบ้างนะครับจริงๆแล้วว่าสิ่งที่ pop up ออกมาของหนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของความรักคือพวกเขาอะมองความรักเป็นสิ่งสวยงามความรักไม่จำกัดเพศเลยแบบเราแค่ชอบใครสักคนหนึ่งแต่บังเอิญแฟนของเราอะเป็นผู้ชายซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าผู้ชายกับผู้ชายรักกันก็คือเกย์แต่สำหรับเขาแล้วอะความรักก็คือความรักไงความรักไม่มีเงื่อนไขและเขาก็แค่รักใครสักคนบนโลกใบนี้แค่นั้นเองบอกเลยนะครับทุกคนมันแบบน่ารักแล้วก็หวานมากๆนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของครอบครัวเนาะที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นการสอดแทรกได้แบบละมุนแล้วก็ละเมียดแบบดีงามมากๆคือพ่อแม่ของเขาหลังจากที่รู้ว่าพวกเขาอะคบกันก็จะแสดงความเป็นห่วงว่าเฮ้ยจะคบกันไปต่อได้หรอแบบอนาคตมองว่ายังไงบ้างก็ไม่ได้เชิงว่ากีดกันอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นแต่ก็ยอมรับได้แหละอะไรเงี้ยคือเชิงเป็นห่วงมากกว่าคือผู้ใหญ่อะเขาก็จะเป็นห่วงเขาก็จะมองโลกกว้างขึ้นมองโลกตามความเป็นจริงอะว่าเฮ้ยจะคบกันรอดหรอจะไปยังไงแล้วสังคมจะมองยังไงคือผลสุดท้ายแล้วอะการตัดสินใจทุกอย่างก็คือให้ลูกนั่นแหละเพราะว่ามันคือชีวิตของเขาแล้วก็ได้แค่มองอยู่ห่างๆนั่นเองก็จะมีการหยิบยกประเด็นนี้ออกมาแต่ว่าไม่ดราม่าทุกคนคือเหมือนจะกีดกันแต่ว่าก็ไม่ได้กีดกันให้พวกเขาแบบรักกันเพราะว่าพวกเขาอ่ะก็รักกันมากๆอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรื่องเนี้ยน่ารักมากๆคือเรื่องของเพื่อนเลยว่าตัวละครในเรื่องเนี้ยจะเยอะแบบเยอะมากๆจนบางทีเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเยอะไปไหนแต่ว่าไม่รู้สึกว่ามันขัดหรือว่าแบบรำคาญเลยนะทุกคนมันแบบคือตัวสร้างสีสันให้กับเรื่องอ่ะคือเพื่อนอ่ะดีมากๆเลยนะคอย support cheer up คอยจิ้นคอยแบบเฮ้ยหาโอกาสต่างๆให้ทำให้พวกเขาได้รักกันอะไรเงี้ยครับบอกเลยว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆตัวละครเพิ่มขึ้นอ่ะทำให้เรื่องเนี้ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นมันก็สนุกมากขึ้นนั่นเองการประคับประคองเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยบอกเลยว่าเฮ้ยทุกคนมันสนุกแบบดีงามมากๆคือเรื่องเนี้ยนอกจากจะเป็นนิยายวายเป็นแบบนิยายวายจริงๆแล้วอ่ะก็จะมีการสอดแทรกเกี่ยวกับ LGBTQ เนาะจะมีการพูดถึงในเรื่องของครอบครัวการยอมรับต่างๆในขณะเดียวกันก็จะมีการสอดแทรกในเรื่องของความรักอะไรเงี้ยคือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆที่เอา2ประเด็นอะมาแบบเฮ้ยหยิบยกมาแล้วก็มาร้อยเรียงนะครับให้มันเป็นเรื่องเดียวกันที่แบบ smooth แล้วก็ดีงามมากๆ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวเนี่ยจะมาสรุปเกี่ยวกับหนังสือนิยายเรื่องนี้ให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันว่าเรื่องนี้เหมาะกับใครแล้วมีอะไรเป็นแบบเฮ้ยข้อเด่นบ้างอะไรคือแบบข้อด้อยบ้างอะไรเงี้ยคืออย่างแรกเลยนะครับที่แบบเด่นชัดมากๆเลยที่ทำให้หนังสือนิยายเรื่องนี้แบบโดดเด่นมากๆก็คือในเรื่องของการเล่าเรื่องเลยว่าเรื่องเนี้ยการเล่าเรื่องอ่ะดีแบบดีมากๆคือไม่แผ่วเลยนะตั้งแต่ต้นจนจบไม่ฟุ้งแล้วมันก็สนุกมากแบบดำเนินเรื่องแบบเร็วด้วยนะคือไม่ต้องแบบไปคิดเยอะอะทุกคนแบบไม่ซับซ้อนอะไรเลยง่ายๆแบบโคตรดีอะเล่าเรื่องทำให้เราอะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยสนุกแบบเฮ้ยอยากอ่านไปเรื่อยๆแบบวางไม่ลงเลยจริงๆดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเล่าเรื่องนะครับเนี่ยนะให้10เต็ม10ไปเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะในเรื่องของความโรแมนติกกันบ้างนะครับจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนก็คงเดาได้แหละว่าเรื่องนี้เนี่ยจะโรแมนติกแค่ไหนแบบเฮ้ยมันน่ารักมากแล้วก็ดีงามมากๆคือมันไม่สาวอ่ะแต่มันหวานนะทุกคนจินตนาการภาพผู้ชายคนหนึ่งที่แมนมากๆแล้วก็รักผู้ชายคนหนึ่งมากๆเขาก็ทุ่มเทแล้วก็มอบความรักที่แบบปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ให้กับคนคนหนึ่งอ่ะอย่างที่เขาทำอ่ะมันแบบทำมาจากใจจริงๆอ่ะมันก็เลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันดูโรแมนติกแล้วก็น่ารักมากๆแบบไม่ขัดเลยแบบเฮ้ยคือฉันอยากเป็นเขาอ่ะฉันอยากเป็นแบบคนที่ได้รับการแบบจีบอย่างนี้อะไรเงี้ยคือแบบโคตรดีแล้วก็เขินมากแบบฟินอ่ะทุกคนมันแบบดีแบบดีสุดๆจริงๆในเรื่องของราคานะครับเนี่ยนะให้9เต็ม10ละกันจริงๆแล้วว่าอยากจะให้10เต็ม10ด้วยซ้ำเพราะว่าคือมันไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลมากๆรูปเล่มก็ดีนะครับแอบติดนิดนึงในเรื่องของแบบเคยไม่มีโปสการ์ดถ้าเกิดมีมาก็จะรู้สึกว่าเคยมาสมบูรณ์แบบมากขึ้นแต่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพื้นฐานของสำนักพิมพ์นี้เนี่ยก็จะมีแค่ที่คั่นหนังสือแค่นั้นเองก็ยอมรับได้นะครับถ้าเกิดมีมันก็จะดีมากกว่านี้ไงทุกคนก็คือจะแบบเคยดีงามมากๆจะรู้สึกว่ามันวานนั่นเองแต่ว่าตอนเนี้ยก็ยอมรับได้นะครับไม่ได้ติดอะไร9เต็ม10เนี่ยก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงนะโอเคมากๆราคาประมาณนี้รูปเล่มประมาณนี้เนื้อหาข้างในแบบดีปกสวยทุกอย่างเฮ้ยดีเรื่องนี้เหมาะกับคนที่มองหานิยายที่โรแมนติกมากๆไม่ซับซ้อนแล้วก็พูดถึงความรักในทิศทางที่ดีมีการสอดแทรกประเด็นในเรื่องของครอบครัวเข้ามาที่ไม่รู้สึกว่ามันดราม่าอะไรเลยแบบเฮ้ยมันน่ารักมีเรื่องของเพื่อนเข้ามาแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของมหาลัยอะทุกคนถ้าเกิดมองหาอะไรแบบเนี้ยเรื่องเนี้ยตอบโจทย์มากๆฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย